สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้อยู่ในช่วงน้องปลาพาปั๊ม XP นะคะ map นี้เป็น map ที่พิเศษมากๆ เพราะว่าเป็น map ที่เข้า map ปุ๊บได้ XP ปั๊บแล้วก็สามารถปล่อย AFK ได้เลยนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยทั้งนั้น ไม่ต้องไปกดปุ่ม ไม่ต้องไปเดิน ไม่ต้อง emote เลย ซึ่งเป็น map ที่เราไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะคะ ขอบคุณบาสด้วยที่เอามาลงในกลุ่มไซก็เลยรีบมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู เผื่อว่ามันจะแก้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะปล่อยตัว AFK ทิ้งไว้เฉยๆแล้วได้ XP เนี่ย ก็ทำตามนี้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นก็ไปที่ Change นะคะ แล้วก็ Island Code พิมพ์โค้ดตามนี้นะคะ 434355335713 กด Enter 1 ครั้ง อ้าว ไม่ขึ้น โอเค มาแล้วนะคะ อันนี้นะคะ map นี้นะ map นี้นะ หน้าตาตามนี้เลย ใครที่ต้องการจะ save map เก็บไว้ ก็กดหัวใจนะคะ map นี้ทรายลองไป test แล้วนะคะ 7 นาทีได้มา 30,000 แน่โอ้โห แบบถือว่าดีมากนะคะ 7 นาที 30,000 โดยที่เราไปนอนกลางวันได้อะเพื่อนๆ เดี๋ยวกด play เข้าไปดูกันเลยค่ะว่าได้จริงหรือเปล่า และไม่ต้องทำอะไรจริงไหม XP ก่อนเข้า map ก็จะอยู่ที่ 74317 นะคะ รอมันโหลดเข้าแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้ไซก็จะขอขายของนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะช่วย support ทรายให้ทรายสามารถทำคอนเทนต์ Fortnite ได้อย่างต่อเนื่องก็ donate มาที่นี่ได้เลยนะคะ หรือจะสมัครสมาชิกช่องก็ได้เช่นกัน เอาละค่ะ เข้า map ปุ๊บ ตัวหล่นมาแล้ว XP ขึ้นเลยค่ะ เนี่ยทรายไม่ได้ทำอะไรนะ ตอนนี้ทรายคือปล่อยมือจากคีย์บอร์ดแล้วนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อนๆก็เห็นนะคะ เดี๋ยวขอกด Escape 1 ทีให้เพื่อนๆดูว่ามันได้จริงๆนะคะ เอาตัวขยับมาข้างหน้านิดนึงแล้วก็ปิ้งมัชเมลโล่ไว้ ดูที่ด้านล่างนะคะ XP ไซก็จะค่อยๆได้ทีละนิดทีละนิด มันอาจจะดูได้น้อย มันอาจจะดูว่าแบบเฮ้ยมันได้วิละ 17 เองเหรอ แต่ว่า 1 นาทีนะคะ มี 60 วิ แปลว่า 17 คูณ 60 เราจะได้ประมาณ 7,200 ซึ่งถ้าเพื่อนๆกดเครื่องคิดเลขจะไม่ถูกนะคะ เพราะว่าทรายเป็นคนคิดเลขเร็วอย่างเดียว ไม่ได้คิดเลขถูก เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ไปคูณกันเอาเอง แล้วก็จะบอกว่าเวลาที่เราอยู่ๆไปอะค่ะ มันจะมีโบนัส XP ให้ด้วยนะคะมาแล้วนะคะ Large Playtime อันนี้เป็นเหมือนกับโบนัสที่จะให้เรานะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องเปิดจอทิ้งไว้นะคะ ไม่จำเป็นเราสามารถเข้าแมปมาแล้ว สลับหน้าจอแล้วก็ไปเล่น Facebook ไปทำงาน ไปอ่านหนังสือ ไปทำอะไรก็ได้ที่อยากทำค่ะ แล้วก็ ถ้ากลัวว่ามันไม่สามารถที่จะได้ XP เรื่อยๆ ใช่ไหมคะ 10 นาที 15 นาทีกลับมาเช็คทีหนึ่ง ถ้า XP ไม่ขึ้นก็เข้ามาใหม่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะช่วย support ทรายให้สามารถทำคอนเทนต์ Fortnite ต่อไปได้นานๆนะคะ ก็สามารถ donate มาตามนี้ได้เลยนะคะ ตามช่องทางนี้ และบอกไว้ก่อนว่าการ AFK ใน Creative ใน map แบบนี้มีโอกาสที่จะโดนแบนแต่น้อยมากนะคะทรายยังไม่เจอใครที่จะโดนแบนจากอันนี้เลย แต่ในตัวเกมก็มี Term of Service ที่เขียนไว้ประมาณว่าห้ามใช้ประโยชน์จากพวกบั๊กจากอะไรอย่างนี้ก็เสี่ยงเอานะคะ แต่ว่าย้ำอีกทีไม่เคยเห็นใครโดนแบน ถ้าใจกล้าเอาเลยค่ะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้เป็นหมื่นๆนะคะ โอเคทรายไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนเล่น Fortnite กันอย่างสนุกสนาน และรีบทำก่อนที่มันจะมีการแก้ ไปละค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ